สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดีย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐอินเดีย ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ตรงกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง หลังจากที่สภาร่างรัฐธรรมนูญ ได้ใช้เวลาร่างเป็นเวลาเกือบสามปี โดยรัฐสภาได้ลงมติให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความยาวที่สุดในโลก คือมีถึง ยี่สิบสอง หมวด สามร้อยเก้าสิบห้า มาตรา และที่ผ่านมาได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมไปแล้วกว่าร้อยครั้ง ท่านผู้ชมครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้น พื้นที่ส่วนใหญ่ของคาบสมุทรอินเดีย ได้ตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ในระหว่างนั้นได้มีกระบวนการการเคลื่อนไหวเพื่อประกาศเอกราชจากการครอบครองของต่างชาติมาโดยตลอด และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเคลื่อนไหวดังกล่าวถึงจุดสูงสุดเมื่อมีการก่อตั้ง Dominion of India เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมๆไปกับการก่อตั้ง Dominion of Pakistan รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบของสภาร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั้น ได้สถาปนาให้ประเทศอินเดียเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยที่มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง เป็นรัฐธรรมนูญที่บรรจุไว้ด้วยหลักการพื้นฐานของกฎหมายที่ใช้ในการปกครองประเทศอินเดีย หลังจากที่เป็นเอกราชจากการปกครองของอังกฤษ ณ วันนี้ที่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้บังคับ จึงถือเป็นวันที่ประเทศอินเดีย ยุติความเป็นดินแดนในอาณานิคมของอังกฤษ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียฉบับนี้ ยกร่างโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกสภาแห่งรัฐทั่วประเทศ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญประชุมเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สภาร่างรัฐธรรมนูญได้ประชุมเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมาธิการคณะต่างๆ เช่น คณะกรรมาธิการสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน คณะกรรมาธิการโครงสร้างทางอำนาจ และคณะกรรมาธิการรัฐธรรมนูญแห่งชาติเป็นต้น ส่วนคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้รับแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบเจ็ด ประกอบด้วยดอกเตอร์อัมแบกกาเป็นประธาน และกรรมาธิการอื่นอีกหกคน ร่างรัฐธรรมนูญได้ยกร่างเสร็จและคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้เสนอต่อสภาร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านผู้ชมครับผู้ที่เป็นสถาปนิกสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญของอินเดีย ซึ่งถึงแม้จะจัดทำขึ้นโดยคำนึงถึงปัจจัยภายนอกหลายปัจจัยก็ตาม แต่ส่วนใหญ่หรือจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดก็ว่าได้ได้รับอิทธิพลจากรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาของอังกฤษ นอกจากนั้นก็มีหลายหลักการทีเดียว ที่นำมาจากรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการแบ่งแยกอำนาจหรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า separation of power การจัดตั้งศาลสูงสุดและการใช้โครงสร้างทางการเมืองแบบสหพันธรัฐ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการแบ่งแยกอำนาจตามรัฐธรรมนูญระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่น สภาร่างรัฐธรรมนูญของอินเดีย ได้ประชุมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญโดยเปิดเผยเป็นระยะเวลารวม หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบหก วัน ในช่วงเวลาทั้งหมด สอง ปี สิบเอ็ด เดือนกับอีก สิบแปด วัน ก่อนที่จะลงมติให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว และภายหลังจากที่ผ่านการพิจารณารวมทั้งมีการแก้ไขเพิ่มเติมในรายละเอียดเป็นอย่างมากแล้ว สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน สามร้อยแปด คน ก็ได้ร่วมกันลงนามรับรองร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับภาษาอินดีและภาษาอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมครับ ต้นฉบับรัฐธรรมนูญของประเทศอินเดีย ถูกจารึกด้วยลายมือตัวบรรจงที่งดงามมาก แต่ละหน้าได้รับการตกแต่งโดยใช้ลายประดับที่วิจิตรบรรจง ด้วยฝีมือของช่างศิลป์เลื่องชื่อของประเทศจำนวนหลายคน และอีกสองวันให้หลังคือวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียก็ได้รับการประกาศใช้เป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐทุกรัฐและเขตแดนทุกแห่งของประเทศอินเดียนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านผู้ชมครับโครงสร้างและรูปแบบของรัฐธรรมนูญอินเดียนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งล่าสุด ประกอบด้วยคำปรารภ ยี่สิบสอง หมวด สี่ร้อยห้าสิบ มาตรา แบ่งเป็น สิบสอง ขั้นตอน สอง ภาคผนวก ถึงแม้การจัดระบบการปกครองประเทศตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็น สาธารณรัฐก็ตาม แต่ก็สะท้อนให้เห็นความเป็นรัฐเดี่ยวคล้ายๆกับระบบรัฐสภาของประเทศอังกฤษอยู่มากทีเดียว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ